สัจธรรมว่างมีครั้งที่หนึ่งร้อยสิบเก้าเรื่องคนจริงและคนปลอม ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตา เมื่อวันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนที่ข้าพเจ้าเคารพนอบน้อมจริงใจ ขอสำนึกคุณและรับผิดต่อองค์เดิมของทุกท่าน ผู้บำเพ็ญธรรมต้องรู้จักสำนึกคุณและยอมรับผิด ผู้ที่อายุน้อยกว่ารับผิดต่อผู้ที่อาวุโสกว่าเป็นเรื่องสมควร ถ้าผู้อาวุโสรับผิดต่อผู้ที่อายุน้อยกว่าเป็นเรื่องไม่ธรรมดา ไม่ใช่ง่าย พวกเราบำเพ็ญปฏิบัติธรรมเสมือนเป็นครอบครัวหนึ่ง มีพ่อแม่ มีลูกๆ มีพี่น้อง ข้างในแฝงด้วยความจงรักภักดี กตัญญู พี่น้องปรองดอง มีจริยามารยาท มีมโนสำนึก มีสัจจะ สุจริตและความเกรงกลัวละอายต่อบาป ที่เราปฏิบัติตนไม่สมบูรณ์ ก็เพราะมีการยึดติด จะอธิบายให้เข้าใจ คนเรามีชีวิตอยู่ในความจำ ทั้งจักรวาลสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก รวมทั้งชายหญิง รวมทั้งสัตว์ทุกชนิดบนโลกนี้ ล้วนอยู่ในความว่าง อยู่ในความว่างมีมากมายนับไม่ถ้วน เช่น มีไม่มีว่างไม่ว่าง ความว่างแห่งกุศล ความว่างแห่งกุศลและอกุศล ความว่างแห่งอวิชชาที่ไร้จุดเริ่มต้น ความว่างแห่งอวิชชาที่ไร้จุดเริ่มต้น ความว่างกุศล ความว่างกุศลและอกุศล อยู่ในจิตใจ ส่วนมีไม่มีว่างไม่ว่าง อยู่ในญาณตน อะไรเรียกว่าคนจริง อะไรเรียกว่าคนปลอม คนจริงเรียกว่ามีไม่มีว่างไม่ว่าง อัตตาของคนจริงคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง อัตตาความมีแยบยล ส่วนคนปลอมนั้นอัตตาคือความมีปลอม อัตตาเป็นไปตามรูปลักษณะที่อัตตาจำไว้แล้วเกิดใจเกิดความคิดเกิดพฤติกรรมการกระทำ ดังนั้นจริงปลอมต้องรู้ให้ชัดเจน ทำไมอนันตชาติมาพวกเราต้องรับเคราะห์ภัยในความว่าง เพราะหนึ่งความคิดแห่งอวิชชาการเกิดตายก็มาถึง เพราะพวกเรามีชีวิตอยู่ในคนปลอม ทำไมเธอทุกข์ เพราะเป็นคนปลอม ทำไมเธอเสียใจ เพราะคนปลอม ข้างในอัตตาปลอม รู้ปลอม ทำไมเธอจึงโกรธเป็นไฟ เพราะคนปลอม ทำไมมีความเสียใจ ความกลัดกลุ้ม ความโกรธ ความทุกข์ที่ไม่สิ้นสุด ทั้งๆที่มันคือธรรมลักษณ์ มันคือวัตถุ มันเคลื่อนไหวไม่เป็น มันไม่มีความนึกคิด เพราะอะไร ก็เพราะคนปลอม เพราะใจนั้นยึดติดรูปลักษณ์ปลอม เรียกว่าคนปลอม ตัวฉันหรืออัตตาในจิตใจ มีคนจริง คนปลอม คนจริงเรียกว่าไม่ยึดติด มีไม่มีว่างไม่ว่าง เรียกว่ามีแยบยล คือคนจริง ส่วนคนปลอมนั้น ตัวฉันหรืออัตตาเรียกว่ามี มีอะไร จำนามรูปทั้งปวง จำเสียงนามสกุล ยึดว่าจริง ชื่อนามสกุลของพวกเราหมุนเวียนมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ไม่ใช่ของจริง มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เปลี่ยนตลอดเวลา จะเป็นจริงได้อย่างไร มันคือธรรมวิถีว่าง เป็นมีไม่มี เป็นแค่วิถีให้เธอใช้ แต่พวกเราไม่สามารถให้มันเป็นมีไม่มี พวกเรายึดติดเป็นมี ก็คือคนปลอม แค่หนึ่งคำพูดฉันจำไว้นานมาก คนปลอม มีประโยคหนึ่งที่เรามักจะได้ยิน เช่น ฉันพูดผิดไปแล้ว เธออย่าจำไว้ในใจนะ จำไว้ในใจคือคนปลอม ไม่จำคือคนจริง จำไว้หรือไม่จำไว้ มีอยู่ทั้งหมด รู้เหมือนกัน เธอพูดสิ่งไม่ดีของฉัน ฉันไม่จำ มันมีอยู่เหมือนกัน มันคือแยบยลมี แต่ถ้าเธอพูดสิ่งไม่ดีของฉัน ฉันจำไว้ เรียกว่ายึดมี ดังนั้นคนจริงคนปลอมต้องเข้าใจชัดเจน พวกเราสามารถบรรยายและอธิบายได้ สามารถเข้าใจและลึกซึ้งได้ สามารถเพ่งพิจารณาดู ไปทำความเข้าใจ ทำไมเธอต้องเสียใจ เพราะมีสภาวะของเรื่องราว มีรูปลักษณะของเรื่องราววัตถุ นั่นเรียกว่าคนปลอม ดังนั้นจริงๆปลอมปลอม ปลอมปลอมจริงๆ รู้แจ้งทะลวงจริงปลอม อายุยืนยาว เธอรู้แจ้งทะลุทะลวงปลุกปลงแล้วยัง ของจริงเผาไม่ได้ ของปลอมเผาไหม้วอดวาย ของจริงกลับสู่มีไม่มีว่างไม่ว่างแล้ว ของปลอมฝังและไม่เกรียม คนปลอม รูปกายของพวกเราถูกฝังและเผาไหม้ ฉันตัวปลอมต้องพากฎแห่งกรรมพเนจรสุดขอบฟ้าขาวเขียว เพราะความมีปลอม ก็ปลอมมาปลอมไป เธอลองคิดดู ทั้งโลกนี้มีการผูกมัดกันมากเท่าไหร่ ต่อสู้กันมากแค่ไหน คนทั้งโลกเข้าไปพัวพันกันมากแค่ไหน คนปลอมไง ขอถามพวกเรา เธอยุ่งวุ่นวายตั้งแต่เช้าจนค่ำ ยุ่งตลอด แต่มันคือมีไม่มีแน่นอน เธอเอาไม่ได้ อนันตชาติมาไม่เคยมีใครเอาได้ เคยเอาได้เป็นของปลอม ไม่เคยเอาได้เรียกว่าของจริง ฟังให้ดี ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า อนันตชาติมาไม่เคยมีใครเอาอะไรได้เลย เคยเอาได้เป็นปลอม ไม่เคยเอาได้เรียกว่าจริง เพราะฉะนั้นอย่าหลงคิดจะเอาอะไรอีก พูดสิ มีใครเคยเอาได้ เพราะสภาวะทั้งปวงในฟ้าดินจักรวาล ล้วนคือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี มีก็คือคนปลอม เธออยากเอาก็ไม่มี ที่เอาได้นั้นคือกฎแห่งกรรม เอาได้คือแรงกรรม เอาได้คือถูกไฟดูด เอาได้คือกรรมตอบสนอง เอาจนเรามีกรรมตอบสนองมากมาย ทั้งโลกมีคนทำผิดกฎหมายมากมาย ในใจมีเรื่องมากมาย ก็เพราะคนปลอม อนันตชาติมา เขาจับสิ่งที่อัตตารับรู้ สิ่งที่รู้จับอัตตา อัตตาตีสิ่งรับรู้ สิ่งรับรู้ตีอัตตา เป็นอย่างนี้ตลอดชั่วนิรันดร์ ไม่เคยหยุด จึงขอถามพวกเรา เธอมาเกิดได้อย่างไร เธอพาเหตุปัจจัยจากข้างในความว่าง อัตตารับรู้จับเสียงและรูปลักษณ์มา วันนี้พวกเราโชคดีมากๆ ได้รับพระคุณฟ้า บารมีธรรมพระบรรพจารย์ บอกกับพวกเราจริงๆปลอมๆ ปลอมๆจริงๆ บอกพวกเราเป็นคนจริงหรือคนปลอม เวลาที่เธอเสียใจ เวลาที่เธอทุกข์ก็คือคนปลอม ทั้งฟ้าดินจักรวาล ธรรมรักษ์ เสียงและรูปลักษณ์ทั้งหลายที่มีอยู่ ให้เธอใช้อย่างแยบยลเท่านั้น เธอเอาไม่ได้ ดังนั้นจึงบอกว่า ทำไมเสียงและรูปลักษณ์ต้องมีไม่มี มีไม่มี เป็นเสียงแยบยล รูปลักษณ์แยบยล ว่างแท้แยบยลมี แยบยลมีว่างแท้ ไม่มีที่ใดไม่ว่าง ไม่มีที่ใดไม่มี ถ้าเป็นคนปลอมก็จะมี มีก็ถูกตี เธอแจ้งดูสิ ตื่นแจ้งสิ ไม่มีความมีอยู่สักอย่าง เพราะเมื่อมันมีแล้ว แน่นอนต้องไม่มี พวกเราชอบใช้คนปลอม อย่าใช้คนปลอม ต้องใช้คนจริง เธออยู่ในครอบครัว อยู่ในสังคม อยู่กับคน เรื่องราววัตถุ อยู่ที่ทำงาน ทำธุรกิจการค้า ทั้งหมดทั้งปวง ตั้งแต่ต้นจนจบ ล้วนคือมีไม่มี เธอก็อยู่บนสวรรค์แล้ว ไม่ทุกข์ ไม่เหนื่อย ไม่ยุ่ง คนจริงจะไม่ทุกข์ คนจริงไม่เสียใจ คนจริงไม่เวียนว่าย คนจริงไม่มีกฎแห่งกรรม คนจริงไม่ทำร้ายคน คนจริงไม่เวียนเกิด ไม่มีชาติต่อไป คนจริงไม่เป็นชายไม่เป็นหญิง คนจริงไม่มีมืดกับสว่าง คนจริงมีแต่ความสว่างบริสุทธิ์ มีไม่มีคือความสว่างบริสุทธิ์ ส่วนอินหยางหรือความมืดกับความสว่างนั้นคือคนปลอม เพราะมียึดติด พวกเราต้องเข้าใจถึงความประพฤติการกระทำทั้งปวงทั้งหลายของพวกเรา ความดี ความชั่ว ราบรื่น อุปสรรคที่มีอยู่ ล้วนคือมีไม่มี เช่นนี้ก็สุขสบายมากไม่ใช่หรือ บริบูรณ์อย่างยิ่ง เข้าใจปรุโปร่งอย่างยิ่ง เพราะเดิมทีมันคือมีไม่มี มันคือหลักธรรมสากลดั้งเดิมของฟ้าดินจักรวาล มันคือภาวะดั้งเดิม พวกเราหาเจอภาวะดั้งเดิม ส่วนวิถีแห่งจิตใจไม่ใช่ภาวะดั้งเดิม ความเชื่อทั้งปวงในโลกนี้ ส่วนมากเชื่อสิ่งที่เกิดจากจิตใจ ทำไมจึงพูดว่ามาจากจิตใจ เพราะข้าพเจ้าได้ผ่านการต่อสู้และการทดสอบมาอย่างโชคโชน ผ่านการหล่อหลอมเคี่ยวกรำมากมาย รับบทเรียนและการทดสอบมากมาย รับสิ่งที่ได้สัมผัสและเข้าใจอย่างซาบซึ้งมากมาย ทำไมข้าพเจ้าต้องการไปแจ้งตื่นกับมันว่า สิ่งนี้มาอย่างไรกันแน่ แท้จริงแล้วมันมาได้อย่างไร แท้จริงมันเป็นอย่างไร อ้าปากก็พูด มันมาอย่างไร ของจริงหลอกกันไม่ได้ ของปลอมถูกหลอกจนรับการเวียนว่าย เพราะว่ามันมาอย่างไร เธอรู้ไหม อนันตชาติมาล้วนมาจากจิตใจ ไม่มีพูดว่ามาจากหลักธรรมสากล ว่างไม่ว่าง มีไม่มี วันนี้เป็นความโชคดีของพวกเราอย่างยิ่ง เป็นพระมหากรุณาธิคุณของฟ้า บารมีธรรมพระบรรพจารย์จริงๆ เป็นความเมตตาของหลักธรรมสากล บอกกับพวกเราถึงภาวะเดิมที มิเช่นนั้นพวกเราทำแต่ความดี ทำความดียังต้องตายไม่สิ้นสุด เวียนว่ายไม่สิ้นสุด ทำความดียังมีเรื่องที่ตามมาภายหลังไม่หยุด ปัจจัยเกิด ปัจจัยดับไม่หยุด เพราะอยู่ในความว่างอัตตาจับสิ่งที่อัตตารับรู้ไม่หยุด เธอจับสิ่งที่รู้ มันมีไม่มี จะจับอย่างไร มันเป็นความรู้สึกอย่างหนึ่ง เป็นแค่ภาพเงาเท่านั้นเอง เรียกว่าเคราะห์ภัยแห่งความว่าง ในความว่างรับเคราะห์ภัย ในความว่าง ไม่ต้องรับเคราะห์ภัย ต้องมีไม่มี มีไม่มีแล้ว เธอจะรับเคราะห์ภัยได้อย่างไร องค์เดิมทั้งหลาย การจำ จำในใจของพวกเราเกิดปฏิกิริยาการใช้ เธอต้องผันใจกลับสู่ญาณ ถ้าใช้ใจก็จะทุกข์ ใจมีมากมายเหมือนขนวัว รู้อย่างสเปะสปะ คิดอย่างสุ่มสี่สุ่มห้า คิดเพ้อเจ้อ แบ่งแยก ยึดติดมากมาย สามใจสี่ลักษณ์ ขันธ์ห้าไม่ว่าง ยังมีฉันทาหก อารมณ์เจ็ด นี่คือความเคยชินของคนตั้งแต่โบราณกาลมา มันคือนิสัยที่เคยชิน เป็นอวิชชา วันนี้พวกเราค้นพบของจริงไม่ใช่ง่าย ท่ามกลางจริงไม่ห่างจากปลอมก็มีไม่มี ปลอมไม่ห่างจริง จริงไม่ห่างปลอม เป็นแก่นแท้เดียวกัน ดังนั้นความตรงกันข้ามที่แยบยลกลับสู่ความจริงแท้แยบยล ความจริงแท้แยบยลกำจัดความตรงข้ามที่แยบยล ความตรงกันข้ามที่แยบยลกับความจริงแท้แยบยลรวมเป็นหนึ่ง เรียกว่าว่างแท้แยบยลมี แยบยลมีว่างแท้ พวกเราอยู่ในความจำ ข้างในความจำ ถ้าไม่เกี่ยวกับตัวฉันหรืออัตตา ความจำนั้นก็จะไม่มี ความจำที่เกี่ยวกับตัวฉันหรือตัวอัตตา อัตตาก็จะจำไว้ในสิ่งรับรู้ ข้างในอัตตารับรู้ มีใหญ่เล็ก มีซ้ำไม่ซ้ำ ลุ่มหลงไม่ลุ่มหลง มีดีมีชั่ว สัตว์ก็เช่นกัน อยู่ในอัตตารับรู้ที่เป็นอวิชชามากมายไร้ขอบเขต ส่วนชายหญิงทั้งโลก อัตตารับรู้ในความว่างของพวกเขา คือดีและไม่ดี ถ้าดีหน่อยมีคุณธรรมสูงหน่อย ก็เป็นอัตตารับรู้ที่ดี ความคิดของเขาจะไม่มีมิจฉาทิฏฐิ ไม่เห็นแก่ตัว ไม่มีอคติ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องผัน ผันเล็ก ผันกลาง ผันใหญ่ ผันยิ่งยิ่งใหญ่ พวกเราต้องปฏิบัติจริง ความว่างที่ว่างใช้การไม่ได้ จิตใจไม่สามารถจำจิตใจ ความมีที่มีจะใช้ได้อย่างไร ความมีไม่สามารถจำความมี เช่น ร่างกายของฉันไม่สามารถจำร่างกายของเธอ ใจต่างหากที่จำร่างกาย ดังนั้น ความมีข้างในความว่าง ถ้ามีไม่มี เธอก็สุดยอดเลย ทะลุฟ้าทะลวงดิน สามโลกทศทิศบริบูรณ์ มีไม่มี เธอก็สามารถเห็นราชายาน มีไม่มีคือราชาเห็นญาณ ราชาเห็นญาณคือมีไม่มี มีหน้าที่ตีเสียงและรูปลักษณ์ มีหน้าที่ทำให้เสียงและรูปลักษณ์สมดุล มีหน้าที่ผันสลายเสียงและรูปลักษณ์ ไม่มีที่ใดไม่ผัน ไม่มีที่ใดไม่สลาย เพราะมันจะไม่ติดขัด จะไม่เอาเสียงจำเข้ามา ไม่เอารูปลักษณ์จำเข้ามา เพราะเอาเข้ามาแล้วเอาไม่ออก เสียงและรูปลักษณ์อยู่ในอัตตาข้างในความว่าง ก็คือกฎแห่งกรรม พวกเราจะขจัดกฎแห่งกรรมได้ ต้องใช้หลักธรรมสากล ต้องมีไม่มี มอบให้กับหลักธรรมสากลแห่งฟ้าดินไปจัดการ ดังนั้นต้องฝึกฝน มอบทุกสภาวะให้กับมีไม่มี ก็จะเรียบร้อยดี วันนี้หากพูดไม่สมบูรณ์ ขอให้องค์เดิมทั้งหลาย โปรดให้อภัยและยกโทษ สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก สวัสดี